99% ครับกับการต่อเติมนะครับ ต่อเติมที่เรียกว่ามันเป็นห้องในการที่จะเก็บของนะครับของพี่เขยนะครับท่านได้จ้างเหมาทีมงานจากสุพรรณ construction ครับตามที่เห็นมีประตู ด้านหน้าประตูม้วนนะครับ ตามที่เห็นนะครับ เป็นการก่อสร้างเป็นเมทัลชีตนะครับ แล้วก็จะมีล็อกระบายอากาศเพื่อที่จะเป็นโกดังเก็บของนะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ประมาณจากด้านหน้าถึงด้านหลังนะครับ 19 เมตร โดยประมาณความกว้าง 5 เมตรครับนี่ครับเป็นงานเหมา 170,000 บาทนะครับ คือเคยสอบถามช่างอื่นแล้วแหละมันอาจจะสูงกว่านี้นะครับก็เลยเอาแบบราคาประหยัดท่านก็ให้งบมาขนาดนี้ ช่างก็ไปคำนวณให้ตามที่เห็นครับ เทปูนออกมาเนี่ยครับ เทปูนหนาพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะรองรับในเรื่องของรถที่จะขนส่งสินค้านะครับ บริเวณภายในก็จะเป็นการเทปูนแล้วก็ขัดธรรมดานะครับ ไม่ได้ขัดมันนะครับอนาคตอาจจะมีการรองรับในเรื่องของการที่จะปูกระเบื้อง นะครับระบบไฟครับเดินเรียบร้อย หลังคานะครับก็จะเป็นเมทัลชีตโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ ตามที่เห็นครับตอนนี้ก็ช่างกำลังเก็บรายละเอียดในเรื่องของการเก็บขอบสีอะไรต่างๆครับรวมถึงระบบไฟด้วยนะครับ นี่เดินไฟมาตรฐานครับแป๊บเดียว นะครับตามที่เห็นพาทุกคนได้มาดูอีกหนึ่งงานนะครับ ซึ่งเป็นงานต่อเติมนะครับ ทีม ของสุพรรณ construction นี้จะมีทีมช่างหลายๆทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ รับเหมาทำบ้านหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่จะต่อเติมรีโนเวทบ้านใช่หมดเลยนะครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูกันเนี่ยครับ กว้างใหญ่เลยนะครับ 170,000 บาทเนี่ยถ้าทำเองจริงๆผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า2นะครับ แต่เนื่องจากว่าสาเหตุที่ท่านทำได้ขนาดนี้ ไม่ได้หมายความว่าสินค้าจะไม่ดี วัสดุอุปกรณ์ไม่ดีไม่ใช่นะครับเขา เป็นร้านวัสดุก่อสร้างครับ ก็เลยสามารถที่จะแบบ ดัมราคาที่เรียกว่าเป็นราคาในการที่จะรับเหมาได้นะครับ มันก็เลยเป็นต้นทุนที่มันไม่ได้แพงเหมือนกับการที่ช่างทั่วไปจะไปซื้ออุปกรณ์แล้วมารับเหมาครับ มันก็เลยถูกกว่าช่างทั่วไป บริเวณด้านข้างครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยครับพาทุกคนได้มาดูกัน ทาสีเรียบร้อยครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะให้หลายๆคนได้ตัดสินใจในการที่จะแบบ ต่อเติมหรือจะทำบ้านทำอะไรก็ลองโทรไปปรึกษาดูได้ มีผลงานหลายๆหลังที่ผมลงไว้ให้หลายๆคนได้ดูกันนี่ครับ อันนี้คือบริเวณกว้างนี่ครับ ยาวใหญ่เลยนะครับ นี่ครับเป็นยังไง ในราคาที่บอกว่า 170,000 บาทเห็นไหมครับ ยาวได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ